วันนี้มา กับคลิปเซิร์ฟเซิร์ฟหาคลื่นปูนตามแถวบ้านนะ อันนี้แถวบ้านมันเป็นทางเนินลง ก็ back snap ขึ้นไป นี่หน้าวัด ฟาดด้วยลูกบอลแล้วก็โผล่ด้วยโลโก้ผม คือคลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องมุมกล้องซะมากกว่านะ ว่าเวลาวางกล้องแล้วตัดต่อยังไงมากกว่า เนี่ย มุมใกล้วัตถุอะไรเงี้ยทำ slow หน่อย ไฮไลท์คู่ ถ่ายบรรยากาศรอบๆนี่ เด้งเลี้ยวไปมากล้องค่อยๆ pan เห็นไหม อันนี้คือ footage ธรรมดาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งที่ตัดต่อแล้ว
ไม่แพนเหรอ
ผมก็ไม่ได้ตัดเก่งนะ แต่ว่า นี่มีเพลง ไม่ได้ตัดอะไรเก่งนะ ก็ตัดเท่าที่เคยตัดแหละ เหมือนผมเคย ผมเรียน ผมจบวาดรูปเนาะ ผมรู้องค์ประกอบภาพสีนิดหน่อย แล้วก็ผมถ่ายรูปด้วยบ้างนิดหน่อย ถ่ายนางแบบอะไรเงี้ย ไปเที่ยวต่างประเทศก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ทั่วไป อืม อันนี้หลบมุมนะครับ
ไหลมาเลยไหลมาเลย เอาแค่ตรงเนี้ย
ค่อยๆแล้วรอเปิดตัวโผล่ขึ้นมา อันนี้คิดค้นโดยพี่เติร์กลองทำโนซี นี่ มาแป๊บเดียว เรามาทำ slow ให้มันแบบดูมีอะไร ประมาณนี้ เอาละครับ การต่อสู้ระหว่างคุณเติร์กและน้อง น้องเนี่ยผมเคยเล่นตอนสี่ห้าเดือนก่อนอะ
เฮ้ยล่วงตลอดอุ้ยอุ๊ย
คุยจ้อเลยนะ แต่มารอบนี้เขาจำผมไม่ได้วะ หรือว่าเขากลัวโควิดวะ เขาใส่หน้ากาก <laughs> แต่ว่านั่งดู นี่ ดูถ้าเป็น slow เห็นไหม พอเด็กมันแกว่งชิงช้าแล้วแบบ มันจะมี movement ที่สวย เนี่ยมันจะ slow ทำชนะทุกอย่าง <laughs> นี่กลยุทธ์การหลบสเก็ตบอร์ด อันนี้คือแถวบ้านวันเดียวเนาะ วันนี้ไม่ค่อยโชคไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยมีที่สวยๆเท่าไหร่ เหมือนไม่ค่อยมีคลื่น <laughs> ก็เล่นแบบท่าทั่วไปเนาะ เอ่อ อันนี้ระยะหน้าเป็นเด็กตรงกลางแบบเป็น action เนาะ แล้วอันระยะสุดท้ายก็เป็นแบบแป้นบาสหรือเป็นพื้นที่สีเขียว องค์ประกอบจะดูงงๆหน่อยนะ ปกติผมจะจัด composition เหมือนคล้ายๆหนังหนังอินดี้หรือหนัง
ไปซะไกลเลยหลุดเฟรมแล้ว
art หน่อยอ่ะ ก็คือตั้งกล้องนิ่งๆเขาส่วนใหญ่ รู้ป่ะทำไมหนังอินดี้
ล่วง
หนังอินดี้คือหนังแบบกึ่งหนึ่งคือบางทีเขาไม่มีงบ จะหรือเวลาจำจำกัดเนาะ หรือทีม production มันไม่พอเขาก็เลยเลือกมุมกล้องที่แบบว่าน้อยๆไว้ก่อน แล้วก็มาตัดทีเดียวหรือว่า เอ่อธีมหนังจะเป็นแบบไม่ได้ action หรือแบบไม่ได้แบบฉุกละหุกอะไรขนาดนั้นนะ คือเน้นบทพูดหรือเน้นเรื่องราวหรือเน้นสัญลักษณ์อ่ะ เขาจะส่วนใหญ่เขาจะตั้งกล้องอย่างเงี้ยแหละ เออ ซึ่งผมก็ติดสไตล์เนี้ยมา นี่น้องก็โชว์ ว่ามึงพูดอะไรวะ <laughs> ข้ากำลังโลชิงช้าอยู่ ดวลกับ Long Time No See ที่มัน โบกแขนอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นี่ ดูน้องเขานิ่งปะล่ะ ดูเสียงของ slow motion นี่ snap จัดเฟรมไปจุด A เป็นจุด B ก็คือเล่นอาจจะเล่นท่าที่มันดูเหมือนจะยากหน่อยอะไรเงี้ย มันก็ได้เพิ่มความน่าสนใจแล้วก็ ซูมไปนิดนึงอะไรเงี้ย เออ คือที่ผมทำทำเอ้ยจัดอันนี้จัดเฟรมนิ่งก็คือโฉบเข้ามา เออลองดูนะ ที่ผมทำ YouTube คือผม ผมอยากกำกับหนังเนาะ ก็คือกำกับรายการตัวเองก่อนอะไรเงี้ย หัดเล่นๆสนุกดี เออ เหมือนฝึกมุมกล้อง ฝึกต่อต่อ ฝึก acting
โอเคครับ
นี่ครับ เปิดตัวด้วยโลโก้ อันนี้ตัวอย่าง โฉบขึ้นมา ซูมเข้าไป slow ตัดไปตอนหยิบของ ตัดไปตอนวางสเก็ต setting เราก็สร้าง action กับ object ใช่ไหม ก็คือการนั่ง เช็ดเหงื่อเพิ่ม action กิริยาไป เปลี่ยนมุมกล้องมองหน้าเป็น life coach บิตคอยครับ เชื่อผมซื้อบิตคอยตอนนี้เลย นี่ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> อันนี้ก็เหมือนการตั้งเฟรมเลยแต่ว่าอาจจะแบบทำหลาย take นะ คือวิ่งวนไปวนมา แล้วค่อยมาตัดทีเดียว เออ ผมจะกำกับอ่ะ คือผมรักที่จะดู ช่องผมมากเลย แบบว่าหนึ่งหนึ่งอีหนึ่ง episode อ่ะ ผมก็วนดู เออว่าผม ผมรักและชอบทำอ่ะ เออ ก็ ก็รักสิ่งที่ผมทำเนาะ ก็พอแล้วอ่ะ เออ เหมือนผู้กำกับที่ชอบดูหนังตัวเองอ่ะ แล้วหาจุดผิดพลาดจุดดีอ่ะ เหมือนเล่นท่าสเก็ตอะไรเงี้ย เออ ผมก็ดูไปเรื่อยๆ สนุก แรงบันดาลใจหนังผมก็จะมีพวกหนัง อาร์ตทุนต่ำ หนังเคาท์ หนังนโปเลียนไดนาไมต์ Pulp Fiction พูดเยอะๆ เออเนี่ยผมก็พูดเดินสดไปเรื่อยๆ คือได้แรงบันดาลใจอ่ะ เควนติน แต่ว่าพูดพูดก็ไม่ได้คมอะไรแบบเขาหรอก ก็คือทำตามที่เราชอบอะเนาะ เออทำตามที่เราถนัดและรักก็พอแล้ว ส่วนคนดูน่ะเหรอ ก็ไม่ต้องสนแล้วครับ เพราะว่าใครมันจะไปดูผมวะ ผมแม่งพูดเขาน่ารำคาญเลย อ่าเนี่ยตัดต่อมาแล้วแหละก็ไม่มีอะไรให้ดูเฉยๆแต่ reference ผมก็จะเป็นแบบ อยากได้แบบ เอ่อธีมหนังแบบ เอ่อรายการดูห่วยๆเกมแตกๆเงี้ย หนังอะ feel nerd เด๋อๆอะเออที่ผมเล็งนะผมไม่อยากให้ตัวเองเท่อะ อยากให้แบบเด๋อๆเท่ๆบ้านๆชาวบ้านอะไรเงี้ยเออ มีความสดใสอะไรเงี้ยนโปเลียนไดนาไมต์อะเออ feel นั้นอะ อันนี้ใช้กล้อง Sony อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ป่ะ อาร์ เอ็กซ์ อะไรก็ไม่รู้อะเออ มันซูมประมาณร้อยสองร้อยมันก็จะเพิ่มความเป็นเลนส์มันก็จะแบบ
อืม
มุมเปอร์มันจะไม่กว้าง อืม คือผมไปยืนมาถ่ายไกลเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็ไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย อืม คือผมเน้นว่าช่องผมอะเหมือนเป็นอะไรวะ เหมือนร้านลับร้านลับ <laughs> นึกออกปะไม่ใช่ร้านแมคโดนัลล์หรือว่า ร้านที่คนชอบไปกินต่อคิวอะเออ ร้านผมขอคนน้อยๆพอเวลา เวลาสี่ห้าคนรอบละสี่ห้าคนดูอะไรเงี้ยพอละมากิน เหมือนเหมือนเหมือนหนังใน Netflix เนาะ ไอเรื่องอะไรนะ Midnight Midnight Diner อะไรอย่างเงี้ยน้อยๆแต่มาบ้างนิดหน่อยขอแบบคน
นี่
คนคล้ายๆกันดูก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็ happy แล้ว ถ้าคนมาเยอะๆแล้วแบบไม่ใช่แนวแล้วแบบมาคอมเมนต์อะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยผมก็ ก็ก็ได้อะ <laughs> อันนี้ครับ นี่พอตัดต่อตะกี้มาใช่ป่ะ เราก็ทำ slow หน่อยนึงมีซูมเข้าซูมออกเนี้ย พอเข้ามาถึงตรงนี้อ่ะขึ้นขึ้น text แล้วก็ซูมขึ้นมา slow ท่านิดนึง ย้ำท่าเดิมแต่ว่าอยู่อีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเรา setting มาเราเลือกมาแล้วใช่ป่ะ ฝั่งซ้ายรถสองคันรถเก่าฝั่งขวามีผนังเก่าแสงเงาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยถ่ายพื้น ซูมให้มันถึง รองเท้าผ่าแล้วก็ค่อยตัดไปอีกซีนนึง อีกมุมนึงอะไรเงี้ย slow ผมทำแบบเหมือนโยโย่ก็คือเร็ว แล้วก็มาช้าตรงจุดที่สำคัญอะไรเงี้ยจุดเลี้ยว อาจจะตัดเป็นเรื่องราวที่แบบว่าผมกำลังเดินมาเป็นเนื้อเรื่องเหมือน เหมือนหนัง feel แบบหนังสเก็ตนะเหมือน Jackass อะไรเงี้ยเออก็ไม่อะไรหรอก ทำเพื่อความสุขตัวเราเองแล้วอะผมเกิดโตใน ผมโตในยุคเก้าสิบเนาะผมก็ทำแบบ ให้มันดูดูแบบเป็นเก้าสิบเซียวๆหน่อยอะเหมือนรายการห่วยๆอะเออ มัน มันได้อะสำหรับผมนะคนเดียว <laughs> ลองไปดูหนัง Netflix อะ Cobra Kai Cobra Kai ก็แบบหนังภาคต่อจาก Karate Kid อะแต่ว่าเขาจะทำแบบหนังกินแบบเก้าสิบจัดๆเลยแบบว่าบทพูดเซียวๆอะไรเงี้ย คือผมเล็งไว้อย่างนั้นเลย คือในความสบายไม่ต้องเท่มาก เออ ไม่อยากเท่อะเออ ก็ทำให้เราเป็นเราก็พอแล้วอะเออท่าก็ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยมากก็คือแบบเล่นตอนเช้าเล่นได้เท่าไหนก็เล่นเท่านั้นเท่านั้นอะไรเงี้ยเออ ก็ถือว่าเรา skill ตอนตื่นมายังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เราก็จะได้รู้ไว้ อันนี้พี่เติร์กคิดค้นครับ มุมกระจก ก็ดีอ่ะ เออแล้วพอพี่เติร์กเขาเป็นช่างภาพชื่อดังย่านคันคลองอยู่แล้ว ก็คือเขาถ่ายพวกพรีเวดดิ้งกับงานแต่งบ่อยอะเนาะ แต่เขารักในเรื่องมุมกล้อง <laughs> ก็ช่วยกันแชร์กันก็คือแบบผมก็มีองค์ประกอบของผมจัดภาพนะ เขาก็มีของเขาอย่างเงี้ย เออ ก็ช่วยช่วยกันดูสนุกดิ เหมือนพอเป็น outing แบบว่าเล่นสเก็ตบอร์ดอะเล่นสเก็ตเงี้ย แล้วด้วยสเก็ตแบบเป็น surf skate อะเราก็ไม่ต้องเล่นท่ายากอะไรเราก็แค่แบบหมุนซ้ายหมุนขวาตรงๆไปก็พออะไรเงี้ย เออ เลี้ยวเลี้ยวแค่เนี้ยจบแล้วซูมหน่อยดู action เด็กมาดู <laughs> มีมาดูการถ่ายทำกองถ่าย <laughs> กิ้ง <laughs> กิ้งดีฮาเห็นว่ามีความสุขครับ กิจกรรมยามเช้าประมาณแปดเก้าโมงเนาะเล่นประมาณชั่วโมง วันนี้หาที่ไม่ค่อยได้ แต่ว่าเดี๋ยวมี episode สองครับ อีกวันหนึ่งอ่ะเออได้ที่สวยหน่อย นี่ฟาดจึ๊บล้มทำไง เราก็หา material จากการเดินให้มัน slow เห็นมีนกด้วย มีนกแบบ Mission Impossible นี่พี่เติร์กมาเล่นมั่งเดินเด็กหมาบอลลุง <laughs> เกิดการต่อสู้กันแล้วครับ ระหว่างพี่เติร์กและกรรมการที่ต้องเพ่งมองน้องหมา ที่ดูว่ามึงทำอะไรวะ <laughs> เด็กก็แบบไม่สนน่ะ เขาก็อยากแกว่งเนี่ยก็ดูไป ดูครับใครจะชนะในรอบแมตช์ final นี้ ผมว่าน่าจะเป็นเด็กว่ะ ไม่ก็หมา
อะไรวะ
อะไรวะจบจบ อันนี้หมาตัวเมียมีท้องด้วย แต่น้องเขาตาแดงเขาตาเหล่เท่ไหม ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามอันนี้คลิปสั้นๆเนาะเอามัน ขอบคุณครับ S X S S T H ครับ